สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพึ่งที่ MG สุโขทัยค่ะ วันนี้นะคะพึ่งอยู่กับ New MG HS PHEV สองพันยี่สิบสอง ค่ะ วันนี้นะคะพึ่งก็จะพามาชมนะคะว่า New MG HS PHEV สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ กระจังหน้าของ New MG HS PHEV สองพันยี่สิบสอง นะคะ มีการปรับเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดเลยค่ะ มีความออกแบบให้โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ออกแบบนะคะ กระจังหน้าเป็นแบบ Blending Grille นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ MG ค่ะ มีโลโก้ด้านหน้า MG มาให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้องมองรอบคันมาให้นะคะ ที่อยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี สี่ หลอดนะคะ ใช้เทคโนโลยีของ Quad แอล อี ดี นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวของเขานะคะ จะย้ายมาอยู่ด้านล่างนะคะ แทนที่ของไฟตัดหมอกค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างของเขาเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ที่กระจกมองข้าง มีกล้องนะคะ มองรอบคันมาให้นะคะ ล้อนะคะเป็นขนาด สิบแปด สีทูโทนค่ะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ แล้วก็ที่จานเบรกเนี่ยจะมีคาลิเปอร์สีแดงมาให้ด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตค่ะ ตรงกระจกนะคะ ขอบประตูก็จะมีเส้นโครเมียมมาให้นะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะ แล้วก็ความสปอร์ตให้กับตัวรถค่ะ มีปุ่ม Keyless Entry นะคะ ที่ประตูมาให้นะคะ สามารถล็อกรถนะคะ แล้วก็ปลดล็อกรถนะคะ ได้ง่ายๆ เพียงเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ โอเคค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ก็จะมีราวหลังคามาให้เลยนะคะ แล้วก็ในจุดชาร์จไฟของ New MG HS PHEV นะคะ จะอยู่ด้านขวาของตัวรถนะคะ พอเปิดมาก็จะเป็นที่ชาร์จนะคะ ชาร์จหนึ่งครั้งนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงค่ะ วิ่งได้สูงสุดถึง หกสิบเจ็ด กิโลนะคะ ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งค่ะ ด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ให้ทั้งหมด สี่ จุดค่ะ มีชุดแต่งนะคะ เป็นสีดำเงา เป็นท่อไอเสียคู่นะคะ แล้วก็เป็นท่อไอเสียจริงด้วยนะคะ เปิดด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เปิดค่อนข้างนิ่มนวล ข้างในของเขาเนี่ยสามารถเก็บสัมภาระได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า ลิตรเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะจะมีชุด home charger นะคะ แถมไปให้ลูกค้านะคะ พร้อมฟรีค่าติดตั้งด้วยค่ะ ด้านท้ายเบาะเขาก็สามารถปรับพับเรียบได้นะคะ ตอนนี้นะคะผึ้งก็อยู่ด้านในของ New MG HS PHEV นะคะ ซึ่งข้างในนะคะค่อนข้างกว้างเลยนะคะ นั่งได้ค่อนข้างสบายเลยค่ะ สูงประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรก็นั่งได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เบาะนะคะของเขาเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะคะ ปรับระดับขึ้นมาได้อีกอ่ะเดี๋ยวลองอ่าปรับระดับขึ้นมาได้อีกนะคะ ก็ นั่งค่อนข้างสบายนะคะ มีนี่เลยค่ะในส่วนของที่พักแขนนะคะของคนด้านหลังนะคะ เปิดนะคะมาก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ มีที่เก็บของให้นะคะ วัสดุค่อนข้างดีเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังให้นะคะ มีแอร์ตอนหลังให้ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้อีกสองช่องเลยนะคะ สำหรับสีภายในนะคะของ New MG HS PHEV ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ถ้ารถสีขาวนะคะ จะเป็นสีครีมนะคะ แล้วก็เป็นสี Monaco Blue นะคะ two-tone แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดรถเป็นสีดำนะคะ สีแดงแล้วก็สีเทานะคะ ภายในก็จะได้เป็นสีดำเดินด้ายแดงนะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยให้เหมือนเดิมนะคะ เกียร์ สิบ สปีดเหมือนเดิมค่ะ มีโหมดการขับขี่ให้ทั้งหมด ห้า โหมดเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือโหมด อี วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โหมด Eco นะคะ Normal Sport แล้วก็ Super Sport นะคะ สามารถกดได้ที่พวงมาลัยตรงนี้เลยนะคะ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วเหมือนเดิมค่ะ ระบบ iSmart นะคะ ให้มาเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มมาเลยเนี่ย ก็คือเป็นโหมด เอ อาร์ Navigator นะคะ พอเรากดเข้าไปเนี่ย เขาจะมีให้เลือก Off กับ On นะคะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเป็น Off นะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่พอเมื่อเรากด On นะคะ หน้าจอเขาก็จะมีการทำงานควบคู่กับกล้องนะคะ หน้ารถก็จะเป็นภาพเสมือนจริงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พอเรากดเข้าไปใน Navigator นะคะ เพื่อจะ ให้เป็นระบบนำทางนะคะ เราสามารถพิมพ์นะคะ ค้นหาได้นะคะ ปั๊มน้ำมันละกันนะคะ เริ่มเดินทางนะคะ อ่า ในส่วนของหน้าจอนะคะ เขาก็จะขึ้นมานะคะ เป็นระบบนำทางแบบนี้ให้เราเลยนะคะ เป็นลูกศรนะคะ ปัดขึ้นเลี้ยวขึ้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะผึ้งก็อยู่ที่หน้าเครื่องยนต์นะคะของ New MG HS PHEV นะคะ ฝากระโปรงเวลาเปิดนะคะ ก็จะมีโช้คนะคะ ให้ทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ แรงม้าของเขานะคะจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะคะ พร้อมระบบส่งกำลังนะคะ อี โอ ยู สิบ Speed ค่ะ แล้วพร้อมระบบความปลอดภัยอีกมากมายเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ New MG HS PHEV ปี สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งพาชมในวันนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม MG หรือสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางเพจ Facebook MG สุโขทัยหรือติดตามผึ้งได้ที่เพจ MG สุโขทัย by น้ำผึ้งนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย